สวัสดีค่ะ Life Spy อี พี นี้ลาล่าจะพามาชมบ้านเดี่ยวติดถนนราชพฤกษ์ซึ่งถือว่าเป็นทำเลศักยภาพที่ในอนาคตเนี่ยมูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้นไปในระยะยาวแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นรอบๆตัวโครงการก็จะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่กำลังจะขึ้นอีกมากมาย ทั้งศูนย์การค้าสถานศึกษาตอบรับทุกรูปแบบการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะกินช้อปปิ้งหรือว่าเดินทาง รวมทั้งการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์ Dutch Colonial ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากทำเลกัลปพฤกษ์ค่ะสำหรับใครที่กำลังสนใจการออกแบบสไตล์นี้ วันนี้ลาล่าจะพามาชม detail การออกแบบและฟังก์ชันอย่างละเอียดไปดูกันเลยค่ะ ตัวโครงการ The Matias ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะจะเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ Dutch Colonial โดยจะคงกลิ่นอายสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกไว้แบบชัดเจนเลยค่ะ โดยเอกลักษณ์ของทางโครงการจะเป็นหลังคา Gambrel Roof หรือว่าหลังคาทรงจั่วสูงสมมาตร และ Bay Window หน้าต่างที่ยื่นออกมาที่เพิ่มทั้งดีไซน์ความสวยงามและพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน ซึ่งทางโครงการเนี่ยนำจุดเด่นตรงนี้มาผสมผสานกับการออกแบบที่พิถีพิถัน เพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยยังคงความสวยงามสไตล์ตะวันตก และได้พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านแบบลงตัวอีกด้วยค่ะ จุดเด่นอย่างแรกของโครงการแน่นอนเลยค่ะว่าเป็นทำเลที่ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เส้นสำคัญอย่างเส้นราชพฤกษ์ทำให้การเดินทางสะดวกขึ้นไปอีกระดับ เนื่องจากเป็นถนนเส้นหลักในการเชื่อมต่อหลายเขตและหลายจังหวัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะตรงไปปทุมธานี หรือไปนนทบุรีด้วยเส้นราชพฤกษ์สามสี่ห้า เพื่อเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษกหรือรัตนาธิเบศร์ก็ใกล้เพียง สิบ นาทีค่ะ และยังเชื่อมต่อกับเส้นบรมราชชนนี ถนนเส้นหลักที่ใช้เข้าออกโซนปิ่นเกล้านครปฐมด้วยค่ะ แถมถ้าวิ่งตรงเข้าสาทรจากเส้นราชพฤกษ์ก็ยาวๆเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ตัวโครงการตั้งอยู่ตรงข้ามโรบินสันเฟสติวัลราชพฤกษ์และตั้งอยู่ติดกับไทยวัสดุชัยพฤกษ์เลยค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง สิบ นาที และประมาณ สิบห้า นาทีจากเซ็นทรัลราชพฤกษ์หรือว่าเซ็นทรัลเวสต์ฟิลด์ที่กำลังจะขึ้นค่ะ เนื่องจากเส้นราชพฤกษ์เนี่ยเป็นเส้นที่ได้รวบรวมร้านค้าและสิ่งอำนวยความสะดวกทุกรูปแบบไว้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น community mall ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล และโรงเรียน ศูนย์ service รถใหญ่ๆ ก็มีครบถ้วนเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลศักยภาพที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นอีกระดับจริงๆค่ะ ตัวโครงการยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งในและนอกโครงการเลยค่ะ ภายในโครงการจะมีคลับเฮาส์เพื่อรองรับทุกความต้องการของลูกบ้านทุกครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น Executive Space ไว้นั่งคุยงานหรือธุระกับแขกคนสำคัญ และ Facility ต่างๆ อย่างเช่นสระว่ายน้ำและฟิตเนสให้ได้ออกกำลังกาย สวนสาธารณะขนาดหนึ่งไร่กว่าไว้สัมผัสบรรยากาศสีเขียวสบายๆเพื่อการพักผ่อนที่ดีที่สุด ระบบรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่นด้วย ซี ซี ที วี รอบโครงการ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ ครบถ้วนขนาดนี้ด้วยค่าส่วนกลางเพียง ห้าสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้น และไม่ใช่แค่ตัวโครงการนะคะ ตัวบ้านก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นไปอีกด้วยระบบรักษาความปลอดภัย Paradox จาก Fujitel ที่มีครบทั้ง Door และ Window Sensor ทุกจุด รวมถึง ซี ซี ที วี อีก สอง จุดภายในบ้านและภายนอกบ้านค่ะ และ Digital Door Lock ของ Philips ซึ่งทั้งสองระบบสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ที่นี่จะมีแบบบ้านทั้งหมด สอง แบบนะคะ โดยลาล่าจะพามาชมแบบไมราก่อน ตัวแบบบ้านไมราจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ตารางเมตร มาพร้อมกับที่จอดรถ สาม คัน โดยฟังก์ชันภายในจะแบ่งเป็น สี่ ห้องนอนพร้อม Walk-in Closet ทุกห้องเลยค่ะ เข้ามาจาก foyer เราก็จะเจอเป็นโซนห้องนั่งเล่นและห้องรับประทานอาหารนะคะ โดยโซนนี้เราสามารถจัดเป็นห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่พร้อม home theater ได้เลย และโซนรับประทานอาหารยังมีพื้นที่มากพอให้จัดเป็น pantry ไว้เตรียมอาหาร หรือว่าจะจัดเป็นโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ สิบ ที่นั่งก็สามารถจัดได้อย่างลงตัวค่ะ โดย pantry ตรงนี้จะเชื่อมต่อไปยังครัวไทยและโซนซักล้างด้านหลัง ที่จะเชื่อมต่อไปโซนห้องแม่บ้านด้านนอกอีกด้วยค่ะ ซึ่งการวางฟังก์ชันแบบนี้จะคงไว้ซึ่งความเป็นส่วนตัว และทำให้พี่แม่บ้านสามารถเข้าตัวบ้านได้เพียงจากห้องครัว และ foyer หน้าบ้านเท่านั้นเลยค่ะ ก่อนขึ้นไปชั้น สอง เรามีอีกหนึ่งห้องนอนที่ชั้นล่าง โดยบ้านตัวอย่างหลังนี้วางเป็นห้องทำงาน หรือจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็สามารถทำได้ค่ะ พอใกล้ห้องน้ำของชั้นหนึ่งมากๆ เดินออกมาจากห้องก็เจอเลยค่ะ มาที่ชั้น สอง แล้วก็เจอเป็นโซนอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ตรงกลางเลยนะคะ พื้นที่ส่วนนี้สามารถปรับฟังก์ชันตามการใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะทำเป็นห้องดูหนังขนาดใหญ่ โซนเด็กเล่น หรือว่าทำเป็นห้องพระ และพื้นที่ส่วนนี้ยังเชื่อมต่อกับทุกห้องนอนที่ชั้น สอง อีกด้วยค่ะ เริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ตัวพื้นที่ภายในห้องนี้จะได้เต็มความลึกของตัวบ้านทำให้ได้โซนห้องนอน และ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ ตัวเตียงเนี่ยสามารถวางเป็น King Size ได้เลย และยังมีพื้นที่มากพอให้จัดเป็น bench และโต๊ะอ่านหนังสือแบบนี้ด้วยค่ะ จริงๆ แล้วพื้นที่ส่วนนี้จะเป็น Bay Window นะคะ ซึ่งเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านและพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านอีกด้วยค่ะ สำหรับ Walk-in Closet สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้ารอบห้อง วาง Island Closet เพื่อวางเครื่องประดับและเนคไท ทำเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้ง และบริเวณนี้สามารถทำเป็นพื้นที่วางกระเป๋าสำหรับสาวๆ เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ โดยตัวห้องน้ำของ Master Bedroom จะแบ่งโซนชัดเจน มาพร้อมกับ His and Her Sink เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้สอย และห้องนอนที่ สอง และ สาม ก็ยังได้ฟังก์ชันจัดเต็มพอๆกันเลยค่ะ ห้องนอนที่ สอง ก็ยังสามารถวางเตียงได้ถึง หก ฟุตเลย มาพร้อมกับห้องแต่งตัวและห้องอาบน้ำแบบแยกส่วน ห้องนอนที่ สาม ก็เช่นกัน ยังได้ห้องนอนและห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ แถมได้วิวหน้าบ้านสวยๆอีกด้วยนะคะ ถัดมาที่แบบบ้านเมฟนะคะ ด้วยพื้นที่ใช้สอยขนาด สี่ร้อยห้า ตารางเมตร และที่จอดรถถึง สี่ คัน ทำให้บ้านหลังนี้รองรับครอบครัวทุกขนาด การขยายฟังก์ชันและพื้นที่ใช้สอยแบบสูงที่สุดเลยค่ะ บ้านหลังนี้จะเข้าออกได้จาก สอง ทางนะคะ โดยจะเป็นทางโรงจอดรถและทางหน้าบ้านค่ะ โดยถ้าเข้ามาจากทางโรงจอดรถจะเป็นโซน Service Area ของพี่แม่บ้านเป็นหลักเลยค่ะ เข้ามาจะพบกับครัวขนาดใหญ่ พื้นที่ด้านหนึ่งจะเป็นโซนซักล้าง ห้องนอนและห้องน้ำแม่บ้าน โดยพื้นที่ครัวตรงนี้จะเชื่อมกับ pantry ด้านในด้วยค่ะ ถ้าเข้าจากทางหน้าบ้านจะพบกับ living area ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ โดยพื้นที่ส่วนนี้ทางโครงการแบ่งไว้เป็นพื้นที่วางรองเท้าให้ดูเป็นไอเดีย แต่จริงๆแล้วจะได้โถงรับแขกกว้างถึงผนังด้านหลังเลยค่ะ รวมไปถึง floor to ceiling ที่สูงโปร่งทำให้บ้านดูกว้างและโอ่อ่ามากๆ เชื่อมต่อกันจะเป็นโซนรับประทานอาหารที่สามารถรองรับครอบครัวได้ทุกขนาดเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจคือห้องนอนผู้สูงอายุที่มาพร้อมกับฟังก์ชันห้องน้ำแบบ Universal Design โดยห้องนอนนี้จะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวที่มีราวจับเพื่อความปลอดภัย และขนาดที่กว้างพอให้วีลแชร์เข้าได้แบบสบายๆเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง บริเวณนี้จะถูกจัดเป็น Family Area รองรับทุกกิจกรรมของสมาชิกในครอบครัวสำหรับด้านนี้สามารถจัดเป็นมินิบาร์หรือว่า pantry เล็กๆ และยังมี bay window ที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านสไตล์ Dutch Colonial ที่จะเพิ่ม Extra Space ให้กับพื้นที่ภายในบ้านด้วยค่ะ และนี่คือ Master Bedroom ที่มีพื้นที่กว่า แปดสิบ ตารางเมตร โดยตัวห้องนี้แทบจะได้เต็มหน้ากว้างของตัวบ้าน ทำให้โซนเตียงเนี่ยกว้างและโอ่อ่ามากๆ มีพื้นที่พอให้จัดเป็น Living Area ส่วนตัว และยังเหลือพื้นที่อีกมากมายจัดเป็นโซนโต๊ะ และตู้สร้างบรรยากาศการนอนแบบสบายๆ ไม่อึดอัดเลยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สาวๆ ทุกคนต้องชอบ คือ Walk-in Closet ขนาดใหญ่แบบนี้ และห้องน้ำแยกสัดส่วนที่มาพร้อมกับ Bathtub และ His and Her Sink แบบนี้เลยค่ะ ห้องนอนที่ สอง และ สาม ของบ้านหลังนี้จะได้ขนาดพอๆกันเลยนะคะ ซึ่งใหญ่มากๆ เรียกได้ว่าเป็น Master Bedroom ทุกห้องได้เลย โดยทั้ง สอง ห้องนอนจะแบ่งโซนพื้นที่ในห้อง ให้มีพื้นที่ทำงาน Walk-in Closet และห้องน้ำขนาดใหญ่แบบนี้ทั้งคู่เลย ออกแบบมาเพื่อรองรับครอบครัวทุกขนาด รวมทั้งถ้ามีการขยายครอบครัวในอนาคตก็ไม่ต้องกลัวพื้นที่ไม่พอเลยค่ะ และอีกจุดที่สำคัญคือตัววัสดุและการออกแบบค่ะ ทางโครงการเลือกวัสดุอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ได้ทั้งความสวยงาม และคุณภาพเพื่อให้ตัวบ้านอยู่กับเราไปอีกนานเลยค่ะ ตัว exterior ทางโครงการจะพ่นลายอิฐและใช้กรอบผนังอิฐในส่วนหน้า ช่วยเพิ่ม texture และมิติให้กับตัวบ้าน และเลือกใช้เป็นกระเบื้องพอร์สเลนที่ทนทานต่อแรงขีดข่วน รวมถึงพื้น เอส พี ซี ที่มีส่วนผสมของหินและพลาสติกเพื่อลดปัญหาเรื่องปลวกและพื้นบวมน้ำ สุขภัณฑ์ของ American Standard ด้วยมาตรฐานระดับโลก ด้ามจับต่างๆจากฮาเฟเล่ อลูมิเนียมอบสีเกรดยูโร และกระจกเขียวตัดแสงทั้งหลัง ที่ช่วยถนอมสายตาและทำให้ตัวบ้านเย็นขึ้นอีกระดับค่ะ ทั้งหมดนี้ทางโครงการมอบให้เป็นมาตรฐานของโครงการเลยค่ะ โครงการ The Matias ออกแบบโดยคำนึงถึงความต้องการและไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านเป็นหลักค่ะ ใส่ใจในรายละเอียดและคำนึงถึงความคุ้มค่าด้วยราคาเริ่มต้นเพียง สิบห้า ล้านบาทเท่านั้น ด้วยทำเล การออกแบบ ฟังก์ชัน และวัสดุทำให้ตัวโครงการ The Matias เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถ walk in เข้ามาชมโครงการได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น หรือว่าจะติดต่อนัดเข้าชมโครงการได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ Life Spy อี พี หน้าลาล่าจะพาไปบุกบ้านหลังไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ